สีขาวนะครับเลือกที่จะทิ่มยัดเข้ามาเลยนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวพัฒนาเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเม็ดเช่นกัน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินเม็ด จากนั้นสีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวทำการพัฒนาโคนครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยครับ สีขาวขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวปูสามเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกินตัดตรงกลาง สีขาวใช้เม็ดกิน ฝั่งสีแดงดันเม็ดไปถามต่อ สีขาวดันโคนขึ้นมาเสริม ฝั่งสีแดงเพิ่งเดินโคน สีขาวจึงเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงกินแลกเม็ด สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือขึ้นไปกินแลกเรือ สีขาวใช้เรือกินเรือ สีแดงจึงใช้โคนครับกินเบี้ย สีขาวกินกลับ สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ยครับ สีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวจึงเอาเรือเข้ามากดม้า ฝั่งสีแดงครับจึงเดินเบี้ยตัวนี้หนีไป สีขาวครับกิน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีแดงดันขึ้นไป ม้าขาวครับเดินมาผูกกับม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าผูกม้าเช่นกัน สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงถอยเรือกลับ สีขาวเดินม้าตีรุก สีแดงขยับขุนชิดม้า สีขาวจึง ตีรุก ฝั่งสีแดงครับต้องหลบโดยการกินม้า สีขาวจึงได้กินเรือ ฝั่งสีแดงครับใช้ม้าบัง สีแดงครับผมเดินม้าตีรุก ขุนขาวขยับหลบ ขุนแดงเดิน สีขาวเอาเรือจับม้า สีแดงใช้ขุนกลับมาผูก ในตานี้ครับ สีขาวตัดสินใจนะครับผมกินม้า สีแดงครับเอาม้ากินกลับ สีขาวกินรุก สีแดงขยับขุน สีขาวครับผมใช้เบี้ยกินรุก ฝั่งสีแดงใช้ขุนกินโต้ตอบ สีขาวครับตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับขุนครับ สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวครับเอาเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงครับเดินม้าตีรุกผูกโคน ขุนสีขาวถอยหลบลงข้างล่าง ฝั่งสีแดงครับ เดินโคนแบบนี้ สีขาวครับผมจึงใช้โคนกินโคน สีแดงครับเอาม้าจับโคน ขุนขยับผูกโคนครับ สีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวนะครับไม่ยอมกินม้าครับแต่เดินขุน สีแดงครับจึงเดินขุนเข้าไป สีขาวทำการตีรุก สีแดงขยับ สีขาวนะครับ เดินขุนนะครับไม่ยอมกินม้าไม่ต้องการให้นับ16นะครับ สีแดง จึงเดินม้าอีก ตานี้ครับสีขาวกินม้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ลุกจน